ฝากถึงนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่เขตชายแดนนะครับ เขตอันตรายตอนนี้เขาให้ย้ายออกแล้วนะครับ รัศมี ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ออกจากพื้นที่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ย้ายออกนะครับ ใครหรือยังไม่ได้ติดตามข่าวสารหรือเพิ่งเปิดมาเจอคลิปผมหรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับ ให้รีบย้ายออกเลยนะครับ ย้ายออกด่วนเลย เพราะว่าตอนนี้ยังยังไม่สงบนะครับ ก็ยังใส่กันยับอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับยังใส่กันอยู่ยังนี่กันอยู่นะครับ ตอนนี้ให้ย้ายออกเลยนะครับ ย้ายออกจากพื้นที่เลยนะครับ ออกจากพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ออกออกไปเลยนะครับ รัศมี ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขตชายแดนสระแก้ว จันทบุรี ศรีสะเกษ กัมพูชา สุรินทร์ อะไรพวกนี้นะครับ บุรีรัมย์นะครับ อันไหนที่ติดนะครับ ติดเขตแดนของเขมรของกัมพูชานะย้ายออกนะใครได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยเตือนภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่เขตชายแดนได้ส่งไปเลยนะครับ เขาอาจจะไม่ดูช่องทางอื่น หรือเขาเพิ่งเปิดมาดูดูเปิดโทรศัพท์มาอาจจะมาเจอคลิปผมก็ได้บอกเขาออกให้ออกแล้วนะครับ เขาให้ออกจากพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันก่อนแล้วนะครับ เขาเตรียมตัวกันแล้วแต่เมื่อวานนี้เขาออกกันเกือบหมดแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปทางในเมืองนะครับ เข้าไปทางในเมืองนะครับ อย่าเตลิดไปทางอื่นนะครับ ก็ใครที่อยู่พื้นที่นะครับ หรือญาติๆพี่น้องที่อ่าอยู่ใกล้ๆหรือเพิ่งดูคลิปนะครับ อาจจะลืมอาจจะหลง ว่ามีญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆบ้านออกจากบ้านไม่ได้ หรือว่า ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่จะไปช่วยเหลือแล้วเอาออกมานะครับ ออกจากพื้นที่อันตรายตรงนี้นะครับ รีบแจ้งเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเขาก็เข้าไปช่วยเองนะครับ ฝากเตือนพี่ๆน้องๆนะครับ ใครอาจจะไม่รู้นะครับ ใครอาจจะไม่รู้หรือไม่ได้รับข่าวสารอะไรนะครับ รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ช่องทางไหนก็ได้ครับ ช่องทางออนไลน์ ช่องทาง Facebook ช่องทาง ไลน์ หรือทางโทรศัพท์ หรืออะไรก็ได้นะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่เลยว่ามีคนอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ ให้ไปช่วยเอาออกหน่อยนะครับ เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เขาเอาออก เขาออกมาด้วยตัวเองไม่ได้ หรือ เขาไม่มีโทรศัพท์ หรือไม่ได้รับการติดต่อ หรือไม่เคยติดต่อกับใครเลยนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่เข้าไปเองนะครับ ขอให้ยืนยันว่าตรงนั้นมีคนจริงๆนะครับ เขาก็จะอพยพออกนะครับ พาออกหมดเลยนะครับ ไปสถานที่ที่ปลอดภัยที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมแชร์นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เขาให้ออกจากพื้นที่แล้วนะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดว่าช่วยเตือนช่วย กระตุ้นหรือว่าช่วย เหลือพี่ๆน้องๆที่ยังติดค้างอยู่ได้นะครับ แชร์ออกไปนะครับ แจ้งข่าวเลยครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแจ้งข่าวนะครับ ว่าเขาให้เอาออกไปแล้วนะครับ ให้เอาคนออกจากพื้นที่รัศมี ห้าสิบ กิโลเมตร เอาออกไปเลยนะครับ เอาออกไปเลย เราอพยพออกไปเลย แล้วทหารเขาก็จะเอาออกไปเลยนะครับ แจ้งด้วยนะครับ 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 ใครพบใครเจอแจ้งพี่ๆทหารนะครับ แจ้งพี่ๆทหารนะครับ เดี๋ยวเข้าไปช่วยเหลือเอง พวกท่านไม่ต้องเข้าไปก็ได้นะครับ พวกท่านออกมาจากพื้นที่นั้นก่อน แล้วแจ้งทหารว่ามีคนอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ๆเขาไปไปช่วยเหลือเองนะครับ ฝากเลยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ รีบรีบพากันออกมาเลยนะครับ ยังสถานการณ์ยังไม่ปกตินะครับ จะทวีความรุนแรงขึ้นอีกหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบแต่ว่ายังไม่ปกตินะครับ อันนี้ยังไม่ถือเป็นความรุนแรงนะครับ โอเคนะครับ ฝากเตือนไว้นะครับ ครับรีบแชร์เลยนะครับ รีบแชร์เลยขอบคุณครับ